ใส่เสื้อทอดไข่มันเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ้อกันคือกับพี่น้องกับซ่องสาวบัวไล
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้องสบายดีลูก
ตอนนี้กำลังใส่สุด
สบายดีปะลุง
ใส่รถลูกศิษย์นะ
อืมจ้า
เอา
กำลังเตรียมเครื่องมาโรงเรียนเพิ่นสิใส่เสื้อแขนยาวทุ่ม
ฮะ
บ่ใส่ก็ได้มาจังใส่
สิฮอดอากาศหนาวเลย เพิ่นยันดำจ้ะ
ยันดำพี่น้องขี่รถถีบตากแดด
ตากแดดมาไปหอดเมื่อวานนี่ มาจนว่าน้องลงมา
สงสัยเริ่มมีผู้บ่าวเลยมาจัก
แม่
มาในตะไลน้องพติว่า
เพิ่นก็เพิ่นกำลังกินข้าวยากับทอดไข่พี่น้อง
สบายดีได้อลูก
สบายดีแล้วแล้วการบ่แน่น้อยๆนะนอน นอนหลับ
เลยว่าสิป้อนข้าวเรื่องบ่ได้กินใช่
เกิดเหตุอีกแล้วพี่น้องรถน้องแน่น เซ็ตมากองดองนี่แหละ
เต้เลย
ลูกบี้แตกพุ่นน่ะ
พ่อไปยัง
ละง่างอยู่พู
แม่ พี่แต่แอกนะเว้ย
เลย
จักจะเฮ็ดได้สงสัยพ่อสิได้มาส่งอยู่
อ๋อ ซื้อแนวมาเปลี่ยน
เลยสายแหละมื้อนี้ก็ได้
อืม
มาส่งมาพร้อมเลย
อืม
อืม
กะซ่อนเมื่อเบิดหั่นแหละเราสิซ่อนได้บ่
นี่
ผู้ดีผู้ดีแบบออกมาเลยยาง
อันนี้ก็นั่งข้างหน้า
อืม
มันออกมาเด้
นี่สาม
ย่าง
ออกมาก็ไป
บอกออกมากันละ
นะตีนะเทิง
ออกมาแล้วก็ไปเอา
อืม
เราจะไปเอาใช่เลยเราไปเอาหึง
อืม อืมเราไปเอาเงิน
เอาเราถ่าเฮ้ยเอื้อยเพิ่นสิเลิก
บอกเลิกฉันไปกับเคน
บอก
เลิกสองโมง
เราบ่ฮู้ เราบ่ฮู้โมงไปอ่านผู้แม่แล้วบอกสองโมงเอ้าบ่เฮ็ดลูก
อืม
อย่างเงี้ยอันบอกละสองโมงเลิกพอสิบเอ็ดโมงครึ่ง ไปบอกละสองโมงก็สองโมงเราไปก็เละอะไรโตยากมากบัดนี้
บ่ละ
<laughs> เอากินข้าวอยู่ใช่สะสองโมง พอเที่ยงได้กินอยู่เลย
เขาเจ้าว่าโรงเรียนไกลเป็นหยังคือบ่
บ่กินบ่ได้กิน
อื
เขาเจ้าว่า
ม
โรงเรียนไกลว่าเป็นหยังคือบ่ถือข้าวไปกินว่าซั่น
อืม
โอ้ยหลายคนจักสิเนาะ
อืม
ในห้างชะบูดกามีแต่บ้านนาการกิน
อ
กับหลา
อืม
ืม
นเต็มเตียง
ถือข้าวได้เงินผู้ละจักพันเมื่อ
ได้เงินเถอะได้เงินพันกีบแต่ว่า
ดี
พันปี
นี่ไม่ตาเอาหัก
หนึ่งก็ดีใส่ผู้ละพันนี่แหละเลย
อืม
ประหยัด
ลงมือก็ได้กินนำกัน
นี่
ลุงบอยเอาใหายใบชาวบาทกะอีพ่อ
ก็เก็บไว้
เอาไปสิ
บัดแล้วบัดจำเป็นเนี่ยเด้ลูก จังหน่อยผัดอันจังหน่อยเสียค่าเทอมโรงเรียนพ่อแม่สิเอามาแต่ไสพ่อแม่บ่ได้หาเพิ่นเอาให้ก็เก็บไว้ลูก
เก็บไว้นั่นแน่
จะซื้อเอ้ยไปซื้อลูกบี้ได้ได้มั้ยนี่กะ
อืมนี่บัดโหลดเพกับพ่อก็เอาไปซื้อ
เงินเราก็เบิด
เงินน่าจะเบิด
เบิดก็เฮ็ดได้แม่พ่อแม่ใช้
เบิดก็ขอไหม
พ่อ
เคย
เขาพอเอ้ยเงินเฮาเบิดเลยสิไปแปลงรถเบิดเลย
เราก็บ่ให้
แล้วก็บ่ให้
เราก็ให้
อืม ตามแบบนี้แก
อืมเดี๋ยวมัน
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจบุญที่ ส่งลูกหลานเฮียนก็ขอมก
เปลี่ยนลง
โดย
ขอบใจหลายๆ
เลื่อนลง
โดย
ที่ได้ลูกหลานได้เฮียนได้มีความรู้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้สุคนให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
เลื่อนขึ้นนะ เลื่อนนะกดสนุก เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น
เขาเจ้าว่าน้องน้องแน่เนี่ยใหญ่มากคือสิงามว่าซะ
นี่ กดตัวนี้
ขอบคุณเด้อป้า
งามขนาดหน้าทางดัง
อืม
ลุง
คม
เนาะ หน้าทางดังคม
ขอบคุณนะ
สงสัยสิได้
ขอบคุณป้าลุงเด้อ
ขอบคุณค่ะลุงเด้อที่
แล้วกันยังเขิน
อืม
ชมร้านเฮียน ขอให้อยู่ดีมีแรง
พ่อเพิ่นก็ยังเข้าห้องหมอยังบ่ทันได้ออก
ให้เช้าเร็วๆเด้อ
แข็งร่ำรวยเด้อให้เช่าเร็วเด้อ
<laughs> เอาน้องแพตตี้
เพิ่นเข้าห้องหมอ
จะคือบอกว่าหยังลูกเป็นอะไรลมนะ
เป็นได้เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้นี่นะ
ร้านเฮียน
อืมดีแล้วไปลงที่สองเรียน
อืม เป็นได้เกิดอุบัติเหตุฝนตกลงมาแต่ปุ๊ คลึมคลึมคลึมหายตะตุบตะโป โอ้ย
น้ององุ่นที่หัวควันเนี่ย
สะ สาวแสบ สุดแสบ แสบในครอบครัว บอกน้องแพตติ
คันคันบ่ดึงไว้นะ
คลึมคลึมคลึมตบปุ
ใช้ลม
เพิ่นกระเป๋า
อืม
เพิ่นกระเป๋าเพิ่นกอไว้
หายฮะกะ
ย่านแค่แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
อืม บาดแขนนี่
หายฮะกะอันนั้น
บาดเป็นเลือด
ฮะกะเศร้า
กระเป๋า
โอ้ย สาวน้อยเพิ่น
ก้นออกนี่
คุณขอบคุณผู้ใหญ่เด้อที่ได้ลูกหลานได้อยู่ได้กินก็ขอบคุณป้าลุง
กดอะไร ก็กดตัวเก่า นี่
ที่เมื่อวานนี้ลุงบอยเพิ่นได้อัน ไข่มาฝากหลานผู้ใหญ่ใจบุญซื้อให้ลูกหลานก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ให้มาฝากหลานๆพี่น้อง สาธ
สุขภาพุเข้มแข็งเงินคำก็ให้หลั่งไหลเทมาหาหมู่เจ้าเด้อป้าลุงเด้
สาธุ
อ อยู่ดีมีแห้งเงินคำก็ให้หลั่งไหลเทมา
ใช่
สาธุ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
สาธุ น้องแคน มื้อน่ะจะเป็นหยังคืออายฮะ
เขิน
เขินไผ
เขินมาลูกเขินว่า
จะมักผู้ชายสมบ่จังว่าเขินบ่ลูกฮะ
บ่เคยเห็นว่าลุงมามื้อ
บ่
มากันยังผู้ชาย
นี่
อืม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 
เจ้าคือเขินซะ
แม่นเนาะ
เขินอีกแหละ
อย่าเขิน ผู้ชายอย่าเขินผู้ชายติ ภาสิเขินบิด เด็กน้อยพี่น้อง
แม่นบ่ลูกจะเคินอะไรนะ หึ เคินเบาลูกนะ เนาะ แม่นอลีแล้วนี่เนาะ
ไม่ฝึกค่ะ
เอ้ยเราคือ
ผู้ชายก็ได้สิเขิน บ่ต้องอาย อายเฮ็ดหยัง
อืม ไม่ทำ
ส่งเจ้าอยู่ไสลูก
เรื่องที่สุด
พ่อก็ไปซื้อลูกบี้
ยังบ่ทันมา
เตรียมไปโรงเรียน
ยังบ่ทันได้มาสงสัยไปบริษัทลูกบี้พู้นแหละ
เด้
โดยแถวนี้บ่มี
นี่เลย
จักสิไปซื้อทางไหนอยู่เฮือนบ้านน้องแตะพู้นแหละ
โดยมันไกลแน่มันชื่อค่ะ
อืม
ไกล แต่เช้าผู้ได้อันแป้งโหลดให้ลูกนะพี่น้อง
โดยจะตื่นนอน
ยัง
ตั้งแต่ตื่นนอน
ลูกก็คุ้มว่า ให้พ่อแป้งยังบ่ได้ไปโรงเรียน แต่ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วเพราะว่า มาผู้ดีสาวบัวไลเห็นปุ้ยไปซื้อใหม่รถว่ะหังยังบ่ทันได้มาเท่าเดียวนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นขับรถก็บ่ได้ไวดอก
กันนี้
ซ่า เพิ่นคอยไปคอยมา
เห็นบ่เห็นบ่
มาเด็กอีเวอร์ดอกนะ
คอยไปคอยมาน้องแคน เป็นได้ได้ชุมเจ้าได้งัวแล้วชุมเจ้าดีใจบ่
ดีใจดีใจ
หึ หันมาติ
ใจได้ปลาลุงมัน
ใจได้ป่ะลุงชี้มาให้ลาน
ที่ชื่อ
อืม ให้ร้านได้เลี้ยง
มาแค่นอ
จุงแต่เช้าๆอะ
เลยพ่อเลย
จุงบ่
เมื่อวานเนี่ยก็เอาลงไปกินหนาน้ำอยู่ทุ่งนาบนเกี่ยว
อื ม
แม่นบ่จัง
ข้าว
กะ
ไอ้แค่ในย่านแต่เพิ่นหิวน้ำเมื่อวานนี่พอ
แค่นี้โอ้ยหญ้า หญ้าซ้ำสิกิน
มีแต่ลุงบอย
เอาน้ำไปตั้งใส่ถังไว้ว่าพ่อเจ้าคือบ่
ลุงบอยกับไผ
บอยก็บอย
เอาน้ำให้งัวกินแน่
อืม
แต่น้ำเต็มถังอยู่มันย่านงัว
ลุงบอยกับลุงมี
ย่านงัวหิว
เป็นผัดบ่าว
เพิ่น
น้ำ
เพิ่นกำลังเบิ่งรูปลุงบอย
อืมลุง
พากันเบิ่งรูปลุงบอย
อืมแม่
บ่ได้คิดฮอดลุงบอยบ่น้องแคน หึ บ่
กินฮอดบ่ กินฮอดลุงไอ้บ่มึงในป่าถามนะ
บ่ กินฮอดบ่แล้วคันกินฮอดแล้วสิพาไปส่งนี่
กินฮอดบ่
เมื่อวาน
ไปโรงเรียน
เอาเลิกโรงเรียนก็สิพาไป ไปบ่
จะสิไปบ่
โรงเรียนตะแรงดิ
โรงเรียนตอนแรกก็แล้วก็จังมา
ไปบ่
ไป
ไป
เฮ้ย
เย้
คิดฮอดอยู่บ่
กินฮอดบ่ลูก
เว้าดีๆเว้าดีๆ
อืมเว้าดังๆไปสิคอยเว้า
คันคิดฮอดคิดฮอดว่าสิ
ยอด
อือ
อืม
คือเพิ่นฝากส่งลุงบอยซะ
หากูให้
เอาไป
ฝากแล้วบ่
อืม
ไปลุงห้อย
โอ้ มันสิได้ลูกดีพี่น้อง
ลุงไปไหนเลย
อืม
ไปไปเบิ่งน้องแนน มาเบิ่งพี่
ไปเรียนสมุด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮักกลับมา อืม
นั่น ป้าเด็ก
อืมถ่าแต่เช้าแต่เสียวเลย
เบิกเลยเอาออกไหม
สวยเลย อืม เอาเห็ดมันแล้ว หมั่งจนเบิดพี่น้องเอ้ย
บัง
จนเบิดจนเสียงเลย
บังบัง มาขึ้นแม่เท่
เท่าไดน่ะนะ อืม เอาอันใหม่เลยบ่ โอ้ย พาเอายันลูกบ่ทันโรงเรียน
โดย ไปซื้อกับไก่ปะลุง
เพื่อสิไปฮอด
โดย
ตัวใหม่บ่เนี่ย แม่นบ่ อืม
จะถวยตัวเก่า ยกออกอื้อหือยกออก
แป้งให้ลูกตั้งแต่เช้าๆพวกพี่น้องเอ้ย จนสาวบัวไลมา
โดย
เพื่อเพิ่นสิมาหัน มาหันตัวเก่านี่ออกเพื่อสิมันเข้ากี่เมียงเพื่อสิหันออกได้บ่ อันก็เลยบอกว่าไปซื้อมาใหม่ซะเพื่อสิแล้วว่า ลูกบีแตกเพราะว่า ช่วงวังใดนี่นั่นขี้ต้มนั่นพี่น้องเอ้ยมาทางเปื้อนบ่ตีเด็กน้อย
คือคนเขาใส่ลุงลุงคือไผ่แล้ว
ทางเปื้อน
ฝนตกตลอดปะลุง
เลยบ่ได้เกี่ยวข้าวซ้ำบ่มื้อนี้ เคยเกี่ยวข้าวแป้งรถให้ลูก
โดย
รถล้มเด้อ เพิ่นก็บ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย จักสิออกมาแบบใดบัด เป็นก็บ่เป็นบัด อืม ของรถมันบืนพี่น้องเอ้ย บืนหลาย โอเคพี่น้อง ตอนนี้กำลังสอบโหลดยังบ่ทันได้แล้วสงสัยสิได้ไม่ส่งเลยแหละ
แม่
ลุง
สิได้อำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ช่องไว้แล้วไปลุง หาช่องชาวไร่เด้อปะลุงช่องวันละน้อยแล้วก็ช่องนี้แล้วก็
สบายดีพี่น้อ ง น้อย
ช่องอามี่ ช่อง
ขอบคุณค่ะ
ช่องน้องอ้อนเลย ช่องน้องอ้อนเด้อปะลุงแล้วก็ในทีม
โดย
เนย
งานลุงบอ
โดยแม่นโอ้ยว่าถูกต้อง
เนย โอ้ยเก่งมากขอบคุณค่ะ
ทีมงานลุงบอยทุกคนพี่น้อง
สบายดีลูก
อยู่ดีมีแห้งเมื่อตะขุทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
ช่องนี้เด้อปะลุงช่อง
เด้ ย
นี้เด้อปะลุง
ยังก็
ช่องตา
ส่งบอตา
ช่องลุงมีดปุ้งเด
เออ
อืม
ไปแล้วพี่น้อง